สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ ก็คลิปนี้ก็จะนำเสนอนะครับทั้งตัวเลขเด่นตัวเลขดับนะครับทั้ง ชุดสามตัวสองตัวบนแล้วก็ สองตัวล่างเลยนะครับเป็นชุดรวมเลยนะครับ จะไม่ได้แยกนะครับว่าชุดเด่นชุดดับนะครับจะรวมรวมกันไปเลยนะครับขอท่านผู้ชมก็เลือกเลือก ดูเอาแล้วกันนะครับชอบชุดไหนก็ค่อยเลือกเจ้านั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเริ่มต้นที่ชุดแรกเลยแล้วกันนะครับชุดม้าแดงชุดนี้ครับ ก็ งวดนี้จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับของช่วง เข้าพรรษานะครับจะงดลงเลขนะครับชุดนี้ก็จะลงไว้ตั้งแต่ งวดวันที่หนึ่ง สิงหาที่ผ่านมานะครับหนึ่งสิงหาที่ผ่านมาตัวเลขที่ให้ไว้ ไม่เข้านะครับหลุดชุดนี้สิบหกสิงหาครับม้าแดงให้ ชุดตัวเลขนะครับมีศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด และก็หก เจ็ด มาดูเลขดับล่างนะครับของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์สูตรนี้กันบ้างครับ งวดที่ผ่านมาให้สี่ดับล่างนะครับก็ผ่านงวดนี้ให้เจ็ดนะครับเป็น ขออภัยครับงวดนี้ให้หนึ่งนะครับเป็นชุดตัวเลขดับล่าง มาดูเจ้านี้กันบ้างครับเป็นชุดตัวเลขดับสิบหน่วยล่างนะครับดับหน่วยหลัก เลขดับหลักหน่วยหลักสิบนะครับดับล่างนะครับให้สองนะครับเป็นชุดตัวเลขดับ ครับย้อนหลังกลับไปก็ ขวามือด้านล่างก็จะเป็นเลขดับสิบหน่วยล่างนะครับงวดที่ผ่านมาให้สองดับนะครับ ส่วนขวามือด้านบนนะครับงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับนะครับ ล่างก็ให้สองดับนะครับก็ผ่านนะครับงวดนี้ สิบหน่วยล่างนะครับเจ้านี้ให้สองนะครับเป็นชุดตัวเลขดับ มาดูงวดที่ผ่านมาของแอดเฮงเฮงกันบ้างครับ ร้อยสิบหน่วยบนนะครับสองศูนย์เปล่า ปรากฏว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับมี ชุดข้างบนนี่นะครับเข้านะครับส่วน หลักร้อยหลักสิบนะครับก็หลุดไปสองสูตรนะครับแต่หลักหน่วยก็ เข้าอยู่ทั้งสองสูตรเลยนะครับงวด นี้จะได้อะไรเดี๋ยวก็ค่อยตามดูครับอันนี้สรุปให้ดูก่อน มาตามต่อกันที่เลขเด่นบนนะครับของแอดชวโรจน์ สูตรนี้กันบ้างครับเมื่อที่ผ่านมานะครับให้หกกับเจ็ดนะครับก็หกมาตัวหนึ่งครับ วันนี้นะครับแอดชวโรจน์ให้เลขเด่นบนมาคือเก้ากับศูนย์ครับ มาดูอีกสูตรนึงครับเลขเด่นบนมาตัวนะครับของบายนักคำนวณคนรุ่นใหม่ครับ วันที่ผ่านมาให้ศูนย์ หนึ่งและก็สามครับก็เข้าที่เลขหนึ่งนะครับวันนี้ ตามสูตรนะครับทำได้หก เจ็ดและก็เก้า มาดูหลักร้อยบนใบนี้กันบ้างครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าสองนะครับ ก็ สูตรนี้ก็เดินดีมาพอสมควรแล้วนะครับงวดนี้หลักร้อยบนก็ทำได้เก้า เจ็ด ห้าและก็สาม หลักสิบบนนะครับของแปะประมาณนี้นะครับก็ได้ตัวเลข แปด เก้า ศูนย์และก็สี่ครับ งวดที่ผ่านมาก็ศูนย์ หนึ่ง สอง หกนะครับก็เข้าที่เลขหกนะครับ มาดูแนวทางการประกบคู่นะครับของ แอดตีน้อยดูกันบ้างครับ ชุดกระดานดำนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เลขเด่นนะครับแปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะครับจากคู่ให้มี แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า และก็ศูนย์ หก นะครับ ชุดเด่นนะครับก็จะมีแปด สาม เก้า สาม และก็ศูนย์ สาม มาดูสูตรนี้ครับวิ่งบนล่างนะครับ วันที่ผ่านมา วิ่งบนล่างสองนะครับก็สองเข้าที่หลักร้อยนะครับสองตัว เข้าที่ชุดหลักร้อยนะครับสามตัวบนวันนี้วิ่งบนล่างนะครับสูตรนี้ให้ เลขสามนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาดูสิบหน่วยบนนะครับของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์กันบ้างครับ วันนี้ก็จะได้ชุดตัวเลขนะครับ สอง สาม หกและก็ศูนย์นะครับ มาดูต่อที่เลขเด่นบนนะครับหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับชุดนี้เป็นได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็จะมีเจ็ด เก้า หนึ่งและก็สองนะครับ ส่วนผลงานของแอดหนุ่มนะครับ เลขบนตัวเดียวนะครับให้เลขสามนะครับงวดนี้ สูตรดับบนสองสูตรนะสูตรสองนะครับปีหกสี่ของ แอดวิวนะครับ วันที่ผ่านมาให้เจ็ดนะครับตัวเลข ตัวเลขดับบนนะครับหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนก็ผ่านนะครับวันนี้ เลขดับบนนะครับทุกหลักของแอดบิวนะครับให้ห้านะครับไม่มาหนึ่งร้อยสิบหน่วยบน ส่วนชุดตัวเลขดับบนนะครับสูตรหนึ่ง ของแอดบิวก็ งวดที่ผ่านมาให้แปดดับนะครับผ่านนะครับวันนี้แอดบิวให้ดับบนนะครับ หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนไม่มานะครับคือเลขเจ็ดนะครับ มาดูชุดตัวเลขหลักร้อยนะครับ ของแอดบิวเจ้านี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสองนะครับหลักร้อยงวดนี้ นะครับ ก็ให้ตัวเลข หลักร้อยนะครับมีเก้ามีเจ็ดมีห้ามีสามนะครับ ดูอีกหนึ่งแนวทางครับหลักร้อยของ กุยซอกกราวนะครับสูตรนี้ ก็ชุดตัวเลขได้เหมือนกับ ชุดที่แล้วแหละครับหลักร้อยครับได้เก้า เจ็ด ห้าและก็สามนะครับสูตรก็ จะเป็นสูตรเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับสูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าสองเช่นกันครับงวดนี้หลักร้อยได้เก้า เจ็ดแล้วก็ ห้า สามนะครับ นี่ก็เป็นสูตรแนวทางนะครับสูตรแต้มรวมสามตัวบนของกุยซอกกราวนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแต้มรวมเก้านะครับก็เข้าครับ วันนี้สูตรแต้มรวมนะครับ ชนที่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดนะครับ เจ็ดตัวเลขนะครับแต้มรวม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดครับ ส่วนชุดนี้นะครับของกุยซอกกราวนะครับยัง เดินดีมาตลอดครับเป็นชุดตัวเลข เด่นนะครับร้อยสิบหน่วยบนนะครับงวดนี้ให้สาม สี่ ห้านะครับงวดที่ผ่านมาเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับก็ปรากฏว่ามาที่เลขหนึ่งหลักหน่วยนะครับ งวดนี้ ได้สาม สี่แล้วก็ห้าครับเด่นร้อยสิบหน่วยบน มาดูสูตรนี้ครับ สูตรกั้นเส้นห้าช่อง หลักร้อยนะครับไม่เคยล้ำนะครับ ก็ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสองนะครับ ก็ดูในช่องนะครับห้าช่องนะครับ ก็ สีพื้นเหลืองนะครับ วันนี้ก็ หลักร้อยไม่เคยล้ำนะครับพื้นเหลืองก็มีสอง สาม หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูครับ มาดูสูตรนี้ครับของแอดคมมีนาครับ เลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับได้ชุดตัวเลขมีศูนย์มีเก้ามีแปดนะครับ ดูต่อครับกับผลงานของจุกบางกอกครับ ก็เลขเด่นนะครับงวดนี้หกกับเจ็ดนะครับ ของนางฟ้าพยากรณ์ ส่วนเลขเด็ดอาจารย์หนูนะครับ ก็อาจารย์หนูให้เด่นสองกับห้านะครับส่วนชุดตัวเลข ทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นเลขร้อยมาลัยอาจารย์หนูนะครับก็ เลขเด่นนะครับสองกับหกนะครับมีสองมีหกมีเก้ามีสี่นะครับชุดเด่นสอง ศูนย์ สอง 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 หก สอง แปด หก ศูนย์ หก สอง หก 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 แปดนะครับสามตัวจับให้เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า หก แปดนะครับ ส่วนเลขพญานาคนำโชคนะครับให้เลขเด่นเก้านะครับประกบคู่เก้า สามและก็เก้า หก มาดูตัวเลขของประชานิยมกันบ้างครับเป็น ชุดปิดท้ายคลิปนี้นะครับ สิบหกสิงหาคมนี้ประชานิยมให้เลขเด่นสอง สาม หกและก็เก้าครับ ส่วน ตัวเลขประกบคู่นะครับ สองตัวก็จะมีสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้าและก็เก้า เจ็ด ตอนนี้นะครับเป็น ผลงานจากของหลายๆท่านนะครับที่ เข้างวดที่แล้วนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางนะครับเป็น คลิปแรกนะครับสำหรับ ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ